การหายใจให้ถูกต้องตอนเล่นเวทเทรนนิ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ เพราะร่างกายต้องการใช้ออกซิเจนเป็นจำนวนมาก หลักๆแล้วเราจะหายใจออกตอนที่เราออกแรงค่ะ เช่นเวลาออกแรงยก ถีบ ดันหรือว่าดึงค่ะ ออยจะสาธิตการหายใจขณะเล่นเวทเทรนนิ่งให้ดูค่ะ เริ่มจากการเล่น lower body เช่นขาหรือว่าสะโพก ยกตัวอย่างท่า squat ตอนย่อลงให้เราหายใจเข้าค่ะ ขณะถีบตัวขึ้นให้เราหายใจออกค่ะ เช่นเดียวกันกับท่า lunge ขณะย่อลงหายใจเข้า ถีบตัวขึ้นหายใจออก หลักการก็จะคล้ายๆกันในทุกท่าค่ะ การหายใจออกขณะที่เราออกแรง จะทำให้เรามีกำลังในการออกแรงเพิ่มขึ้นค่ะ ท่า deadlift ก็เช่นกันค่ะ ขณะที่พับสะโพกย่อตัวลง หายใจเข้า ขณะที่เราออกแรงจากสะโพกและต้นขาด้านหลัง ถีบตัวเองขึ้น หายใจออกค่ะ ทีนี้สำหรับการเล่น upper body เช่น bicep ถ้าเตรียมเราก็เตรียมหายใจเข้าไว้เลยค่ะ ขณะที่ออกแรงยกดัมเบลขึ้นมา หายใจออกค่ะ ท่า tricep ก็เช่นกันค่ะ ขณะผ่อนดัมเบลลง หายใจเข้า และหายใจออกเมื่อออกแรงยกดัมเบลขึ้นค่ะ เช่นเดียวกันกับการเล่นไหล่ ถ้าเตรียมหายใจเข้า ขณะออกแรงยกดัมเบลขึ้น หายใจออกค่ะ ส่วนการเล่นกล้ามเนื้อหลัง ขณะที่เราออกแรงบีบสะบัก ยกดัมเบลขึ้นมา หายใจออกค่ะ และหายใจเข้าตอนผ่อนดัมเบลลงค่ะ เช่นเดียวกันกับการเล่นหน้าท้องค่ะ ถ้าเตรียม หายใจเข้า ออกแรงจากหน้าท้อง ยกตัวเองขึ้นมา แล้วพ่นลมหายใจออกค่ะ ท่า leg raise นอนราบ หายใจเข้า ออกแรงจากหน้าท้อง เตะขาขึ้นมา หายใจออกค่ะ เหมือนกันกับท่า reverse crunch ตอนที่เราม้วนหน้าท้องออกแรงยกสะโพกขึ้นให้หายใจออกค่ะ และหายใจเข้าตอนที่เราวางสะโพกลงค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนเล่นเวทเทรนนิ่งคือเราห้ามกลั้นหายใจเด็ดขาดค่ะ เพราะจะเป็นอันตรายและมีผลต่อความดันของเรา นอกจากเราจะไม่มีแรงยกเวทแล้ว อาจทำให้ปวดศีรษะหรือว่าหน้ามืดเป็นลมได้ค่ะ มาฝึกการหายใจให้ถูกวิธีกันนะคะ